ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่องอาร์นิเคอินะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 7 มิถุนายนนะครับ ก่อนอื่นครับกรุณาอ่านผมโน้ตที่ผมโน้ตไว้ให้ดูสักแป๊บนึงครับอ่านนะครับผมขี้เกียจพูดแล้วเนาะ อ่านสัก5วิ10วิครับลองอ่านดูก่อนนะครับ โอเคครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับนิเคอิเช้า เดี๋ยวมารันกันก่อนเดี๋ยวมารันตัวเปิดเลขลงเลขเหลือกันก่อนเพราะว่าเมื่อวันศุกร์เลขเหลือที่บอกว่าเหลือ2 2 5 6ครับมา2552เลยครับ เนาะเรามาฟังการวิเคราะห์วันนี้อย่างคร่าวๆนะครับนิเคอิประจำวันที่7เดือน6ปี64ครับเอาตัวเปิดไปก่อนนะครับนี่เปิดเปลี่ยนตัวเลขมากครับวันนี้400บวก48นะครับ ถ้าใครสังเกตเบื้องต้นนะครับอันนี้เป็นกลุ่มเลขคู่นะครับซึ่งขาด2กับ6นะครับขาด2กับ6อันนี้เป็นตัวแปรแรกเป็นข้อสังเกตแรกที่ผมสังเกตนะครับและเอาเลขเหลือไปก่อนครับเลขเหลือวันเลขเหลือเช้ายังไม่มาเลยคือ3นะครับเช้าหาย3บ่ายหาย6นะครับ เลขเหลือเมื่อวันศุกร์0ถึง9ที่ยังไม่มาคือ3ครับโอกาสที่3จะโผล่เช้านี้เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้สูง เพราะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว278ผมจำได้ดี2789มา27คู่เลยเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว เปิดปิด2772นะครับโอกาสที่3จะโผล่มาเช้านี้เป็นไปได้สูงนะครับนะโอเค เช้านี้ส่วนตัวผมชอบ6 4ครับท้าย6ท้าย4ถ้ามาท้าย2มันจะเป็นท้าย2ท้าย0ผมว่านะครับแต่ส่วนผมชอบท้าย6ท้าย4นะครับโอเคครับเช้านี้เบาๆไปก่อนครับ6ครับ เจาะครับ06 26 36ในเมื่อ3มันหายไปผมก็เลยจับเข้ามา76แล้วก็86ครับ โอเคครับ ร้อยมัด4เข้าไปครับ ร้อยมัด4เข้าไปนะครับ ผมส่วนตัวผมชอบอยู่ 2-3 คู่นะครับผมชอบอยู่3คู่ โอเคครับ ไอ้คู่ที่ผมจะจับท่านไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับท่านเล่นก็รูด6ไปหรือรูด4ก็ได้ผมว่า6 4น่าจะมาคู่ผมว่า6 4น่าจะมาถ้าจากที่ผมคิดนะก็น่าจะเป็นท้าย6ท้าย4แต่ผมเน้นไปที่6ครับเพราะผมชอบฝั่งบนมากกว่านะครับโอเคครับแต่ไม่ได้หมายความว่า6จะไม่ลงล่างนะหมายถึงว่าเวลาถ้าผมคิดได้เด่น4 6 6 4เนี่ยผมจะยึด บนเป็นหลักนะครับ โอเคครับชอบอยู่3คู่ครับ2 6 7 4 7 6 24โอเคครับและแถมไปครับ72 20ครับ ถ้าเบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลโอกาสที่จะเบิ้ลถ้าเบิ้ลจะเป็นเบิ้ลบนเหมือนที่มันเปิด ก็คือถ้าจะเบิ้ล ถ้าเบิ้ลครับจะเบิ้ลที่22 66ครับ นะครับประมาณนี้ถ้าจะเบิ้ลจะเป็นที่2266แต่ท่านไปจับดูก็ได้ถ้าชอบเบิ้ล66มันคู่กันผมดูแป๊บนึงครับ66 6614 2270โดยประมาณนี้ถ้ากรณีเบิ้ลนะถ้าเปิด00เนี่ยโอกาสจะเป็นกลับมาเป็นเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ เนาะลองพิจารณาดูครับชอบตามไม่ชอบผ่านไม่เป็นไรครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรผมก็ไม่รู้ว่าเลขออกอะไรผมคำนวณตามสถิตินะครับอย่าให้ไปให้ความหวังกับใครนะครับแม้กระทั่งอย่าให้ความหวังกับผมเอง <laughs> ผมไม่พูดถึงคนบุคคลอื่นๆแล้วกันเอาแค่อย่าฝากความหวังไว้กับผมครับแค่เข้ามาดูผมเป็นแนวทางเป็นไกด์เพื่อนำไปเล่นนะครับโอเคนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆทุกท่านครับถ้าเช้านี้เลขเหลือ3มาก็ขอให้มาเป็น36แล้วกันนะครับถ้ามาเป็น3อื่นต้องขออภัยแล้วกันครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆนะครับผม